รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
หากคนเปรียบเสมือนเครื่องจักรก็คงเป็นเครื่องจักรที่ใช้พลังงานอย่างสิ้นเปลืองจำนวนมหาศาล เพราะกิจกรรมการขับเคลื่อนชีวิตในแต่ละวันของคนล้วนต้องใช้พลังงาน เราไม่อาจปฏิเสธได้ว่าพลังงานไฟฟ้าเป็นสิ่งจำเป็นของคนในโลกปัจจุบันที่ทำให้ชีวิตของเราสะดวกและสุขสบายขึ้น พลังงานถูกนำมาใช้เพื่อเติมเต็มให้กับชีวิตมนุษย์ ยิ่งเรากระหายความสะดวกสบายมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องสูญเสียพลังงานมากขึ้นเท่านั้น ถ้าวันหนึ่งเราไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำมันเติมรถ ไม่มีแก๊สหุงต้ม และไม่มีแม้แต่น้ำให้ใช้ แล้วเราจะอยู่กันอย่างไรในโลกไร้พลังงาน ไฟฟ้าส่วนใหญ่บนโลกผลิตจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่มีปริมาณจำกัด และใช้เวลาหลายร้อยล้านปีกว่าจะเกิดทดแทนขึ้นใหม่ได้ เชื้อเพลิงหรือพลังงานฟอสซิลเกิดจากการย่อยสลายของสิ่งมีชีวิตที่ถูกทับถมเป็นเวลาหลายล้านปีภายใต้ผิวโลก ทำให้อินทรีย์สารในซากพืชซากสัตว์เหล่านั้นสลายตัวกลายเป็นถ่านหิน น้ำมันดิบ และก๊าซธรรมชาติ ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงและให้พลังงานได้ โดยเรียกรวมกันว่าพลังงานฟอสซิลหรือเชื้อเพลิงฟอสซิล
มนุษย์เราต้องใช้พลังงานจากเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่นน้ำมัน แก๊ส ถ่านหิน แต่ว่าการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลเนี่ยมีการปล่อยแก๊สเรือนกระจกสู่บรรยากาศเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปี จนถึงปัจจุบันเนี่ยนักวิทยาศาสตร์โดยส่วนใหญ่เชื่อกันว่าเป็นสาเหตุของการทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ
แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกมาจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิลเพื่อผลิตพลังงานจะเข้าไปปกคลุมชั้นบรรยากาศของโลกส่งผลให้อุณหภูมิของโลกสูงขึ้นเป็นสาเหตุทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและความแปรปรวนของสภาพอากาศในปัจจุบัน
การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมันทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเปลี่ยนแปลงไป เช่นระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น พลังงานทดแทนก็จะมีบทบาทตรงที่ว่าเมื่อนำมาทดแทนเชื้อเพลิงฟอสซิลก็จะทำให้การปล่อยแก๊สเรือนกระจกเนี่ยลดลง
ความร่อยหรอของพลังงานจะยิ่งทำให้ราคาของพลังงานสูงขึ้นและเข้าสู่ภาวะขาดแคลน ความวิตกกังวลว่าพลังงานจะหมดจากโลกทำให้คนหันมาสนใจเรื่องของวิกฤตพลังงานอย่างตื่นตัวมากขึ้น หลายประเทศเกิดการปรับเปลี่ยนทุกภาคการผลิตไปสู่เทคโนโลยีที่ช่วยประหยัดพลังงาน ลดภาวะโลกร้อน และแก้ปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศในระยะยาวด้วยพลังงานทดแทน
พลังงานทดแทนเนี่ยมันเป็นคำศัพท์ที่รวมเอาพลังงานหมุนเวียนและก็พลังงานบางตัวที่ไม่ใช่พลังงานหมุนเวียนเข้าด้วยกัน พลังงานหมุนเวียนหลักๆก็จะมีพลังงานจากน้ำพลังงานจากลมพลังงานจากแสงอาทิตย์พลังงานจากชีวมวลแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากพวกขยะ ส่วน ที่ว่าไม่หมุนเวียนเนี่ยยกตัวอย่างเช่น พลังงานนิวเคลียร์ทั้งสองส่วนนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นพลังงานทดแทน
ในโลกที่กระหายพลังงาน เราต้องการพลังงานจากทุกแหล่งที่เรามี อ้อย ข้าว ยางพารา น้ำมันปาล์ม และมันสำปะหลัง คือแหล่งพลังงานสำคัญจากภาคเกษตรกรรม ที่ผลักดันให้ประเทศไทยมีศักยภาพในการผลิตพลังงานชีวมวลค่อนข้างสูง เมื่อเทียบกับพลังงานทดแทนชนิดอื่น จึงนับเป็นความได้เปรียบของไทยจากการเป็นประเทศเกษตรกรรม
ในภาคการเกษตรเรามีการใช้พลังงานทดแทนหรือพลังงานหมุนเวียนนะฮะที่เห็นชัดเจนเลยที่ใช้กันมา นานพอสมควรแล้วนะฮะแกลบใช้ในโรงสีเผาได้แก๊สร้อนมาผลิตไอน้ำก็มาใช้ในกระบวนการผลิตในโรงสี เขียนด้วย โดยเฉลี่ยแล้วนะเอ๊ะหัวข้อ
สำหรับในเมืองไทย ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมชาติโสภณรณฤทธิ์
มันเหมือนชัดเจนแต่ว่าผมว่าหัวข้อเนี่ย
ถือว่าเป็นผู้บุกเบิกและสร้างผลงานวิจัยด้านพลังงานทดแทน
น่าจะต้อง
โดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยีการอบแห้ง เน้นที่เมล็ดพืชและอาหารที่ได้รับรางวัลการันตีความสามารถมากมาย โดยเฉพาะรางวัล UNESCO Science Prize ครั้งที่ สิบเจ็ด จากองค์การยูเนสโกในสาขาพลังงานทดแทน เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ด้วยผลงานวิจัยเครื่องอบแห้งข้าวเปลือกแบบ Fluidized Bed และเตาเผาแกลบแบบไซโคลนโดยมีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัยหรือสกว ได้ร่วมสนับสนุนทุนวิจัยในครั้งนั้นด้วย
ย้อนหลังไป ยี่สิบ กว่าปี สามสิบ ปีนะครับ ในยุคนั้นนี่ก็เป็นยุคที่เครื่องอบแห้งเนี่ยเริ่มจะ เป็นที่นิยมใช้กัน เพราะว่าในช่วงนั้นเริ่มจะมีข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวด้วยเครื่อง เครื่องก็คือรถเก็บเกี่ยวและนวด เก็บเกี่ยวมาแล้วเนี่ยข้าวมันจะชื้น ถ้าไม่รีบอบแห้งสักสามวันเนี่ยมันอาจจะเสียหาย เสียหายก็คือราคาลดลง
ในอดีตเมื่อเกษตรกรเก็บเกี่ยวข้าวแล้วจะนำข้าวเปลือกไปตากแดดเพื่อลดความชื้นนาน สามถึงสี่ วันก่อนนำไปขาย ซึ่งวิธีนี้แม้จะเป็นการประหยัดพลังงานแต่ก็สิ้นเปลืองเวลาและค่าใช้จ่ายเนื่องจากต้องใช้แรงงานและพื้นที่ในการตากค่อนข้างมากอีกทั้งยังไม่สามารถควบคุมคุณภาพข้าวได้ตามที่ตลาดต้องการและหลังจากมีการใช้รถเกี่ยวนวดในการเก็บเกี่ยวข้าวทำให้เกษตรกรส่วนมากขายข้าวที่เกี่ยวเสร็จให้พ่อค้าในทันทีการลดความชื้นข้าวจึงตกมาเป็นภาระของพ่อค้าหรือโรงสีแทน ในแต่ละปีข้าวจำนวนหลายล้านตันจากประเทศไทยได้ถูกส่งออกไปจำหน่ายทั่วโลกนำรายได้นับแสนล้านบาทเข้าประเทศซึ่งความชื้นข้าวก็นับเป็นอีกปัจจัยสำคัญในการกำหนดคุณภาพและราคาข้าวการใช้เทคโนโลยีเพื่อลดความชื้นและเพิ่มคุณภาพข้าวหลังการเก็บเกี่ยวจึงเป็นโจทย์ที่ท้าทายนักวิจัยไทยให้ต้องขบคิด
ถ้าสมมุติว่าเรามีเครื่องมีระบบอบแห้งที่ดี เราลดการสูญเสียของข้าวเปลือก สูญเสียในที่นี้อาจจะเป็นปริมาณที่สูญเสีย หรือคุณภาพที่สูญเสียก็ได้นะครับ ไม่ต้องเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรอกเพียงจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดออกมาเป็นเงินมันก็จะเยอะมากเลย หรือการวิจัยด้านพลังงานเราเอาแกลบมาใช้ทดแทนน้ำมัน ก็คือเราลดการสูญเสียเงินตราต่างประเทศที่จะต้องนำเข้าน้ำมัน ถ้าจะให้งานวิจัยของประเทศมันพัฒนาก้าวหน้าเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้ว มันก็ต้องทำให้ภาคเอกชนเขามีงานวิจัยมากๆ
อาจารย์สมชาติได้ทำการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับกระบวนการอบแห้งมาเป็นเวลากว่า สามสิบ ปี โดยในช่วงที่เริ่มต้นศึกษาก็เพราะต้องการแก้ปัญหาความเสียหายของผลิตผลทางการเกษตรเนื่องจากความชื้นโดยเฉพาะข้าว เพราะหากปล่อยให้ข้าวชื้นนานๆติดต่อกันหลายวันจะทำให้คุณภาพของข้าวเสื่อมลง และหากอบแห้งไม่ถูกวิธีจะทำให้เมล็ดข้าวเกิดรอยร้าวเมื่อนำข้าวไปสีเมล็ดก็จะหักไม่สวยและสีเหลืองคล้ำเมื่อนำไปขายจึงถูกกดราคาจนต่ำ เครื่องอบแห้งข้าวเปลือกแบบ Fluidized Bed จึงเป็นงานวิจัยที่มีเป้าหมายหลักเพื่อลดปัญหาระดับต้นต่อให้หมดไปจากภาคเกษตรกรรม
เครื่องอบแห้งมันก็มีหลายแบบนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบที่เขาเรียกว่าคอลัมน์สูง สิบถึงยี่สิบ เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อบแห้งโดยปล่อยข้าวให้ไหลลงจากข้างบนลงมาข้างล่าง แล้วก็ มีการเป่าเอาลมร้อนเข้าไปในเครื่องอบแห้งในขณะที่ข้าวไหลลง ซึ่งมันก็ใช้เวลาอาจจะครึ่งชั่วโมงบ้างชั่วโมงหนึ่งบ้าง ก็ลดความชื้นได้ประมาณสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนที่ตอนนั้นผมคิดนี่เมื่อ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยก็ คิดเครื่องอบแห้งแบบ Fluidized Bed ซึ่งก็มีข้าวเข้าไปแล้วข้าวออก เราใช้วิธีเป่าลมเข้าไป โดยมีความเร็วลมที่มันสูงพอมันก็ทำให้ข้าวเนี่ยมันลอย แล้วข้าวที่มันไหลเข้าเนี่ยมันก็ลอยอยู่ในเครื่องแล้วมันก็ไหลออก ใช้เวลาประมาณสักสองนาที มันก็ลดความชื้นได้พอๆกัน ก็คือได้ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ เหมือนกับเครื่องอบแห้ง แบบคอลัมน์สูงๆ
ความเร็วลมที่เป่าเข้าไปในห้องอบแห้งมีความเร็วมากกว่า สอง เมตรต่อวินาที จึงทำให้ข้าวเปลือกลอยตัวอยู่ในอากาศ การลอยตัวของข้าวเปลือกนี้จะช่วยให้น้ำระเหยจากผิวของเมล็ดข้าวเปลือก ภายใน หนึ่งถึงสอง นาที ความชื้นในเมล็ดข้าวจะลดลงจากร้อยละยี่สิบสอง เป็นร้อยละสิบแปด ซึ่งจะแตกต่างจากเครื่องอบแห้งทั่วไปที่อาจใช้เวลาเป็นครึ่งชั่วโมงหรือหลายชั่วโมง การอบแห้งข้าวเปลือกด้วยเทคนิค Fluidized Bed จึงช่วยลดต้นทุนพลังงานไฟฟ้าลงไปได้จากการอบแห้งที่เร็วขึ้นเป็น สิบ เท่า การอบแห้งจึงเป็นกระบวนการไล่ความชื้นออกจากวัสดุ และอาศัยอากาศเป็นตัวกลางถ่ายเทความร้อน เพื่อยืดอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการขนส่งและการเก็บรักษาผลิตภัณฑ์
โรงสีโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้น้ำมันดีเซลเป็นเชื้อเพลิง เผาแล้วก็ได้ลมร้อนแล้วก็มาอบแห้ง แต่พอราคาน้ำมันดีเซลช่วงนั้นเนี่ยมันเริ่มขยับสูงขึ้น โรงสีก็เริ่มให้ความสนใจกับการใช้แกลบ เพื่อเพื่อลดต้นทุน แต่เตาที่ผมทำที่คิดวิจัยพัฒนาขึ้นมา เป็นเตาเผาแกลบแบบไซโคลน ใช้พัดลมดูดเอาแกลบแล้วก็เป่าเข้าไปในห้องตรงกระบอกที่เป็นห้องเผาไหม้เนี่ยมันจะหมุนวน การหมุนวนของมันเนี่ยหนึ่งมันช่วยให้แกลบเผาไหม้ได้สมบูรณ์ขึ้น สองการหมุนวนของมันเนี่ยมันมีอาการคล้ายกับเครื่องจับฝุ่นแบบไซโคลนนะเพราะฉะนั้นมันก็แยกแยะเอาไอ้พวกฝุ่นเถ้าที่เหลือจากการเผาไหม้ลงไปกองอยู่ข้างล่างของตัวห้องเผาไหม้แบบไซโคลนที่ว่านี้ส่วนลมร้อนที่เราต้องการจะใช้เนี่ยมันจะสะอาดพวกเถ้าฝุ่น ต่างๆที่เหลือจากการเผาไหม้เนี่ย มันจะถูกดูดเอาไปใช้งานก็คือเอาไปเข้าห้องอบแห้งอีกทีหนึ่ง
เตาเผาแกลบแบบไซโคลนเมื่อนำไปใช้กับเครื่องอบแห้งแบบ Fluidized Bed ขนาด ยี่สิบ ตัน ที่ทำงานวันละ ยี่สิบ ชั่วโมง จะสามารถประหยัดค่าน้ำมันได้มาก นอกจากนี้ยังสามารถนำแกลบที่เคยเป็นขยะเหลือทิ้งกลับมาสร้างมูลค่าได้เกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหนึ่งในความสำเร็จของงานวิจัยทั้งสองชิ้นนี้เกิดจากการทำงานวิจัยร่วมกันระหว่างทีมวิจัยของอาจารย์สมชาติกับภาคธุรกิจที่เปรียบเสมือนฟันเฟืองชิ้นสำคัญในการขับเคลื่อนพาผลงานวิจัยให้สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างแท้จริงทั้งในวงการเกษตรของไทยและระดับโลก
ถ้าทำงานวิจัยแล้วจะให้ได้ผลดีเป็นที่ยอมรับเนี่ยมันต้องมีสองอย่างด้วยกันหนึ่งทำแล้วใช้ประโยชน์ได้สองคุณต้องเผยแพร่ในวารสาร ทางวิชาการคุณภาพสูงได้ ต้องมีสองอย่างด้วยกันแต่นี้ถ้ามีสองอย่างด้วยกันเนี่ย ถ้าคุณอยากให้เผยแพร่ได้คุณต้องทำไงคุณก็ต้องเข้าหาคนที่จะเอาไปใช้อย่างกรณีของผมเนี่ยผมก็มีความร่วมมือกับภาคเอกชนยกตัวอย่างเช่นบริษัทที่ผลิตเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับโรงสีข้าวเครื่องอบแห้งข้าวเปลือกเราก็ต้องมีการปรึกษาหารือกันเพราะว่าการคุยกันแต่ละครั้งมันจะเกิดประเด็นใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็ไม่ให้เราหลงทางด้วยเวลาเราวิจัยเราพัฒนาเนี่ยเราก็จะได้ปรับการวิจัยของเราเพื่อให้มันเป็นการวิจัยที่ที่ตรงกับสิ่งที่ภาคเอกชนเขาอยากได้
อันนี้ก็เป็นลักษณะอีกเด่นอีกลักษณะหนึ่งของนักวิจัย ที่ไม่ได้ อยู่กับตำรา แล้วก็ไม่ได้ยึดติดอยู่กับตัวที่เป็น ทฤษฎี นะฮะและสิ่งที่แกทำได้ดีก็คืออาจารย์แกจะจะจี้อยู่ปัญหาตรงนี้ว่ามันคืออะไรแล้วมันจะจบตรงไหนซึ่งก็จะเห็นว่าเมื่อแก้ปัญหาหนึ่งมันจะเกิดสิ่งที่เกิดขึ้นมาใหม่อย่างเช่นเดิมทีตัวอบเครื่องนี้จะใช้แบบ ความร้อนกลับมาหมุนเวียน เนื่องจากตอนนั้นใช้น้ำมัน ต้องการเน้นเรื่องประหยัดพลังงาน แต่นี่พอกลับมาหมุนเวียนเนี่ยมันเอาฝุ่นเอาสิ่งเจือปนกลับมาด้วย มันก็เกิดปัญหา ผลที่ได้ไม่คุ้มกว่าพลังงานที่ประหยัด ก็เลยคิดหาวิธี ใช้พลังงานที่เหลือ นะก็กลายเป็นอุปกรณ์ขึ้นมาเตาเผาแกลบ นะอันนี้คือตัวอย่างอันหนึ่งที่ มีการแก้ปัญหาแล้วก็จะได้คำตอบใหม่ เป็นสิ่งใหม่ที่เกิดขึ้นจากตัวเตาเผานี้ก็ไปพัฒนาอีกเรื่องนึง แล้วก็ทีมงานวิจัยของเราก็ไม่ได้ ตั้งเป้าที่ เชิงธุรกิจ เป็นตัวสูงสุด ว่าต้องทำกำไรมากที่สุดแต่สิ่งที่ภูมิใจจากการสร้างได้เห็นผลงานออกไปใช้งาน
หลังจากได้แก้ปัญหาให้ภาคเกษตรกรรมแล้ว อาจารย์สมชาติได้มุ่งเน้นไปที่การวิจัยเพื่อปรับปรุงคุณภาพผลผลิตและเพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์ ทั้งในแง่ของความสามารถในการผลิตและการใช้พลังงาน เพื่อเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของผลผลิตในระดับนานาชาติ จนเกิดเป็นโครงการวิจัย กรรมวิธีการผลิตข้าวนึ่งคุณภาพสูงสีเข้มสำหรับส่งออกตลาดพรีเมียม และโครงการวิจัยกรรมวิธีการผลิตผลไม้อบแห้งโดยไม่เพิ่มน้ำตาลสำหรับการส่งออกตลาดพรีเมียม ซึ่งงานวิจัยทั้งสองโครงการนี้ไม่เพียงจะช่วยพัฒนาเทคโนโลยีและผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา แต่ยังเป็นการปฏิวัติรูปแบบการทำวิจัยครั้งสำคัญ ที่เปิดโอกาสให้แก่ภาคธุรกิจและภาคอุตสาหกรรมมาร่วมกันทำวิจัย เพื่อนำองค์ความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่สู่สังคม
อาจารย์สมชาติเลยแนะนำว่านั้นเอางี้กันหลังจาก
บริษัทผมเนี่ยมันมีอยู่สองบริษัทน้องสาวผมคือสยามเอ็กซ์ปอร์ตมาร์ทผม วี เอส Fresco ทีนี้ในส่วนของสยามเอ็กซ์ปอร์ตมาร์ทเนี่ย เขาทำมะม่วงเป็นหลัก สิ่งที่เป็นปัญหาของน้องสาวผมคือเวลาของมาเนี่ยมันมีทั้งดีกับไม่ดีปนมา แล้วก็มาคัดออก แล้วส่วนผมคือทำผักผลไม้ไปยุโรปก็เกี่ยวกับเรื่องมะม่วงเหมือนกัน ก็เลยบางทีมานั่งคุยกัน ก็มีอยู่แนวความคิดว่าจะเอามะม่วงส่วนนี้อย่างไรที่จะใช้เป็นประโยชน์ ก็มีคิดเป็นน้ำมะม่วง รวมไปถึงอบแห้ง แล้วก็หาทางอาจารย์สมชาติก็มาแนะนำว่าสนใจไหมอย่างนี้ไหมผมบอกสนใจ ก็เป็นที่มาว่าเทคนิคเป็นของอาจารย์ส่วน มะม่วงเนี่ยทางผมเป็นเป็นเป็นผู้รีเสิร์ชเข้ามาให้
งานวิจัยมันไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะเรื่อง เล็กๆเรื่องเดียว แต่มันเป็นเรื่องกว้างๆ
การทำวิจัยแบบกลุ่มไม่เพียงจะสร้างโจทย์งานวิจัยใหม่ๆที่ท้าทายเท่านั้น แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างคนหรือผลิตนักวิจัยที่มีคุณภาพออกไปสู่สังคมของอาจารย์สมชาติในบทบาทอาจารย์คณะพลังงานสิ่งแวดล้อมและวัสดุ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี
ทุนปัจจุบันที่ผมได้จากสกวเนี่ยเป็นทุนที่เรียกว่าทุนศาสตราจารย์วิจัยดีเด่น เป็นทุนที่ให้เพื่อให้นักวิจัยมารวมกันเป็นกลุ่ม แล้วก็มาทำวิจัยด้วยกัน โดยมีคนที่ได้รับทุนเนี่ยเป็นหัวหน้าโครงการ ในทุนวิจัยผมก็จะมีอาจารย์ร่วมการหารือวิจัย หัวข้อวิจัยการให้ความเห็นอะไรต่างๆ มีนักศึกษาที่ทำวิทยานิพนธ์ ระดับปริญญาโทปริญญาเอกอีก ประมาณ ยี่สิบ คน เนี่ยทำกันเป็นกลุ่มวิจัยนะฮะ
ทำวิจัยเป็นกลุ่มเนี่ยนะครับมันจะมีประโยชน์หลายอย่างนะครับก็คือเราสามารถที่จะ พูลหรือรวบรวมความสามารถที่แตกต่างกันของนักวิจัยหลายๆคนเนี่ยหลายๆท่านเนี่ยเข้ามา ไว้ในกลุ่มเดียวกันได้นะครับก็จะทำให้ โครงการวิจัยหรือโจทย์วิจัยที่เรา พยายามที่จะศึกษาเนี่ยมันมีความสมบูรณ์ได้มากขึ้น
โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้าน สาขาวิชาการอบแห้ง มันเป็นสหวิชาการนะครับ มันต้องใช้หลาย ๆ ศาสตร์มาร่วมกัน เพราะฉะนั้นศาสตร์เดียวทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นการทำงานวิจัยแบบเดียว มันเลยมีจุดข้อเสียคือมัน วิจัยได้ไม่กว้าง
การที่เราทำงานเป็นกลุ่ม เวลาเราคุยกันเนี่ยบางทีเราจะได้แชร์ไอเดีย และเราได้รับฟังไอเดียจากอาจารย์ หลาย ๆ ท่าน ซึ่งมันก็จะช่วยให้เราเห็นมุมมอง ช่วยให้เราบางครั้งเราติดปัญหาอยู่ตรงเนี้ย เราสามารถแก้ปัญหางานวิจัยที่บางครั้งมันเป็นเส้นผมบางภูเขา ถึงแม้จะทำงานวิจัยมาเป็น สิบ ปี บางทีเราก็ได้รับไอเดียใหม่ ๆ เราก็อาจจะ create งานอะไรใหม่ ๆ ขึ้นมา หรือได้ผลงานที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศนะครับ
เป้าหมายหลักของงานวิจัยที่อาจารย์สมชาติเป็นหัวหน้าโครงการ คือทุกงานวิจัยต้องช่วยประหยัดพลังงาน ลดต้นทุน แก้ปัญหาได้ และสามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม การทำวิจัยแบบกลุ่ม จึงเป็นเหมือนการรวมนักวิจัยที่มีความรู้ความสามารถ และมีเป้าหมายในการทำวิจัยที่เหมือนกัน มาร่วมกันสร้างงานวิจัย เพื่อให้ประเทศไทยสามารถแข่งขันได้ในระดับโลก ด้วยเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาตลอดเวลา
ใช้ความร้อนไม่พอมันซีลไม่อยู่
โปรเจกต์ต่างๆ งานวิจัยต่างๆ ที่คิดมาเสร็จแล้วนะถ้ามีพลังงานเกี่ยวข้องก็ต้องดูว่าให้ประหยัดที่สุด และยังไม่ทำให้ไอ้ผลผลิตที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันเสียหาย
ถ้าหัวเนี่ยตั้งใจทำงาน เราก็ตั้งใจทำงานด้วย มันก็ ร่วมงานกันสนุก ครับ เพราะเรามีเป้าหมายร่วมกัน
งานวิจัยที่ไม่ได้นำไปใช้ประโยชน์ ก็ไม่ต่างกับโมเดลรถยนต์ที่สวยงาม เรียกกระแส แต่ไม่สามารถนำไปขับเคลื่อนได้ ประสบการณ์ในการทำงานของอาจารย์สมชาติที่ถ่ายทอดให้แก่ลูกศิษย์จึงเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าจะทำอย่างไรให้งานวิจัยไม่ขึ้นหิ้ง
งานวิจัยโดยเฉพาะแลบของไดอิงของอาจารย์สมชาติเนี่ยเป็นงานวิจัยระดับสูง ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้มีความสำคัญ เราเราต้องเน้นทุกรายละเอียด คือบางทีเรามองแบบพื้นๆเราทำวิจัยเหมือนทำโปรเจกต์ทั่วๆไป เราก็แค่การทดลองแล้วก็เอาผลมาวิเคราะห์มาสังเกตดูแค่นั้นเอง แต่ว่า เมื่อไป discuss กับอาจารย์เนี่ย แกจะพยายามที่จะบอกว่างานวิจัยของเราเนี่ยเวลาเอาไปใช้จริงๆเนี่ยมันต้องยังไง ก็คือเอาไปใช้ในระดับอุตสาหกรรม อุตสาหกรรมเขาต้องการอะไร ตรงนี้อาจารย์เขาจะเติมเต็มให้เราได้มาก
คือแต่ท่านจะมีความถนัดในแต่ละด้านครับก็เขาจะมาช่วยเสริมในงานของเราในแต่ละส่วน ซึ่งบางอย่างเราทำมาอาจจะไม่ดีบ้างไม่ดีบ้างอาจารย์แต่ท่านก็จะช่วย เสนอแล้วก็มีแนวคิดต่างๆให้ให้เราปรับปรุงปรับแก้ในครั้งต่อๆไปได้ครับ
เป้าหมายผมก็คือทำงานในหน้าที่ที่ต้องมีความรับผิดชอบในตำแหน่งอาจารย์ในสถาบันอุดมศึกษา ซึ่งก็คือหน้าที่หลัก สอนเพื่อถ่ายทอดความรู้วิจัยเพื่อสร้างความรู้เอาไว้ไปถ่ายทอด ให้คนอื่นเขารู้ เพื่อเอาไปใช้ในการ แก้ปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับ เล็กๆขึ้นไปจนถึงระดับที่ใหญ่ขึ้นจนถึงระดับประเทศเพราะว่าถ้าไม่มีงานวิจัยเลยเนี่ย มันไม่มีทางที่จะไป ไปแข่งขันแซงหน้าคนอื่น แซงยากนะฮะเพราะว่าไม่มีความรู้เป็นของตัวเอง
เส้นทางแห่งความสำเร็จของนักวิจัยคงไม่มีเส้นทางไหนที่โรยด้วยกลีบกุหลาบ แต่ปลายทางของความสำเร็จนั้นล้วนเกิดขึ้นจากความเพียร ความอดทน ทุ่มเทแรงกายแรงใจทำงานอย่างเต็มที่ของตัวนักวิจัยเอง ซึ่งผลที่ตอบกลับมานั้นไม่เพียงรางวัลอันทรงเกียรติ แต่ยังเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคม เพื่อประเทศจากผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ โดยนักวิจัยคุณภาพ นี่เป็นเพียงหนึ่งในงานวิจัยนับหมื่นชิ้นของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการวิจัย สกว ยังมีงานวิจัยพร้อมเปลี่ยนแปลงสังคม รอคอยคุณให้เข้าไปพิสูจน์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ติดตามย้อนหลังที่ ทีวี ดอท ที อาร์ เอฟ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช และ YouTube Channel Thailand Research Fund